สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งค่ะ วันนี้นำแบรนด์ Michael Kors ใบเล็กๆมาฝากกันบ้างนะคะ ใบใหญ่ไปหลายคลิปแล้ววันนี้มาดูกระเป๋าใบเล็กๆบ้าง ใบนี้เป็นซิปรอบนะคะ Material ของซิปโลโก้ก็จะเป็นสีทอง ส่วนภายในสามารถใส่อะไรได้บ้าง ใส่โทรศัพท์ได้แบบที่เขาเคลมจริงไหม เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ภายในมีช่องสำหรับใส่การ์ดได้เจ็ดใบนะคะ ส่วนสายคล้องมือมีความยาวเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณหกนิ้วค่ะ ความยาวของสายคล้องมือนะคะ มาพร้อมกับแคการ์ด และก็ป้ายแท็กจากห้าง ตัวนี้เนี่ยความสูงความยาวของกระเป๋ามีขนาดเท่าไหร่ มาดูในเรื่องของความยาวจากซ้ายไปขวาก่อนนะคะ จะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ส่วนความสูงจากบนลงล่างของกระเป๋าจะอยู่ที่สี่นิ้ว ส่วนความหนามีแค่หนึ่งนิ้วเท่านั้นนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้จริงหรือเปล่า เพียลองแล้วนะคะ iPhone เพียใช้ iPhone เจ็ด อยู่สามารถใส่ได้ไม่เป็นปัญหานะคะ แต่เคสหนาๆน่าจะติดนิดหน่อย เผอิญว่า <laughs> ตอนใส่เป็นคลิปเนี่ยเพียลืมอัดต้องขอโทษทีแต่มีภาพนิ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ภาพนิ่งให้ดูว่าก็สามารถใส่ iPhone ได้ไม่มีปัญหาเลย แนะนำค่ะเผื่อใครที่อยากได้กระเป๋าที่ใส่ทั้งโทรศัพท์ได้เป็นกระเป๋าสตางค์ได้จบอยู่ที่ใบเดียว ก็ใบนี้นะคะ แนะนำค่ะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบสโลแกนของช่องกระเป๋าจาก usa ค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากได้สินค้าสักหนึ่งชิ้น ลองดูมาหาที่นี่ได้ หรือมีของในใจอยู่แล้ว แต่อยากได้จากทางเพจก็ทักทายกันมาได้นะคะ ในช่อง description พี่จะแปะทั้งลิงก์ของ ไลน์ แล้วก็เพจกระเป๋าจาก usa ไว้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ